เส้นทางเฮียหลงทุบเงินสวนทุเรียนซื้ออุตรดิตถ์ FC บริหารเอง ศึกฟุตบอล BYD Dolphin League 3 หรือไทยลีก 3 นอกจากเกมในสนามที่ตื่นเต้นดุเดือดและเร้าใจในแบบฉบับของลีกภูมิภาคแล้ว หลายสโมสรยังมีสตอรี่ที่น่าสนใจ หนึ่งในนั้นคืออุตรดิตถ์ FC สโมสรที่ก่อตั้งมาเมื่อ 15 ปีที่แล้ว แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 แต่เรื่องราวของพวกเขาถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก กว่า 15 ปีที่อุตรดิตถ์ FC ถือกำเนิดขึ้นในวงการลูกหนังไทย สโมสรแห่งเมืองลับแล ยังไม่เคยได้สัมผัสเวทีไทยลีก 2 แม้แต่ครั้งเดียว แม้จะมีแฟนบอลเหนียวแน่น และประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่ความฝันในการเลื่อนชั้น ยังคงเป็นสิ่งที่รอวันมาถึง หลังจากฤดูกาลก่อน ทีมดาบหักพิฆาต จบอันดับ 4 ของโซนภาคเหนือพลาดโอกาสเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้ปีนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ได้กลุ่มทุนใหม่เข้ามาบริหาร พร้อมแต่งตั้งประธานสโมสรคนใหม่ที่มีชื่อว่าพานิชอินรงหรือที่แฟนบอลเรียกกันติดปากว่าเฮียหลง เจ้าของหลงทุเรียนชื่อดังของอุตรดิตถ์ ก่อนจะมานั่งแท่นบริหาร เฮียหลงก็เป็นแฟนบอลคนหนึ่งที่มานั่งเชียร์ทีมรักของตน อยู่บนอัฒจันทร์สนามหมอนไม้ โดยสมัยก่อนเขาไปดูบอลอุตรดิตถ์ FC ลงเล่นในลีกภูมิภาคเหมือนคนทั่วไป แต่ใจลึกๆก็คิดเสมอว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมกับทีม ก็อยากจะพาทีมขึ้นไปให้สูงกว่านี้ โอกาสนั้นมาถึงเมื่อเขาทำธุรกิจรับซื้อและส่งออกทุเรียนไปจีน จนได้พูดคุยกับประธานสโมสรคนเก่า และถูกชักชวนให้เข้ามาร่วมบริหารทีม จึงเป็นโอกาสที่ดีของตัวเฮียหลงไขว่คว้าเอาไว้ แม้ไม่เคยทำทีมฟุตบอลมาก่อน แต่พอเริ่มเรียนรู้ทำไปสักพัก 2-3 ปี ก็เริ่มเข้าใจแนวทางและระบบการบริหาร สำหรับเฮียหลง ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่คือเสน่ห์ที่ทำให้เขาอยากลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อบ้านหลังที่ 2 ของตัวเอง โดยเขาเผยว่าฟุตบอลภาคเหนือมีเสน่ห์ในแบบของมัน ตอนนี้กำลังมาทำธุรกิจที่นี่ ก็อยากคืนกำไรให้จังหวัดทำประโยชน์ให้ชุมชนบ้าง เขายอมรับว่าการเป็นผู้บริหารทีมฟุตบอลไม่เหมือนกับการเป็นกองเชียร์เพราะจากคนที่เคยต้องการให้ทีมชนะอย่างเดียว แต่ต้องมานั่งหาวิธีว่าจะทำอย่างไร ทีมถึงจะชนะได้อย่างที่ตั้งใจ ต้องดูแลหลายชีวิตทั้งนักเตะ สตาฟและเจ้าหน้าที่ แต่ด้วยประสบการณ์จากการบริหารธุรกิจมาก่อน ก็ช่วยให้เขาปรับตัวได้เร็ว ทันทีที่เข้ามาบริหารทีมเฮียหลงประกาศเป้าหมายชัดเจน ว่าต้องการพาอุตรดิตถ์ FC ขึ้นสู่ไทยลีก 2 ภายใน 3 ปี เริ่มต้นตั้งแต่ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เป็นต้นไป โดยเริ่มต้นเข้ายุคใหม่ของตัวเอง โดยทีมงานและนักเตะชุดคุณภาพ ดึงตัวโค้ชมาร์ค สรศักดิ์แรดสอน อดีตกุนซือชื่อดัง ผู้พาสายมิตรกบินยูไนเต็ดคว้าแชมป์ภาคตะวันออกเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อน มานั่งแท่นเฮดโค้ชต่อด้วยเสริมผู้เล่นทั้งเก่าและใหม่ อาทิสิทธิชัยลายโถในทวารหนุ่มพลังม้าวสันต์มาลากองกลางตัวรับจอมขยัน และการเปิดตัวสุดเซอร์ไพรส์อย่างกิติสจแดนระยอง นักมวยไทยชื่อดังที่ผันตัวมาลงสนามฟุตบอล และฝีเท้าก็ไม่ธรรมดา นอกจากนี้ยังได้ 2 กองหน้าบราซิเลียน อย่างเดียโกซิลวา และลวนซานโตส รวมถึงหัวหอกจากกาน่าออสการ์ปลาเป้เข้ามาเติมเกมรุกอย่างน่าตื่นตา นอกจากการเสริมทัพเฮียหลงยังลงทุนเพื่อยกระดับองค์กร ตั้งแต่การเปิดที่ทำการสโมสรแห่งใหม่ เปิดช็อปจำหน่ายสินค้าทีม ไปจนถึงการซื้อรถบัสนักกีฬา และรถขนอุปกรณ์ฝึกซ้อม เพื่อเพิ่มความพร้อมให้กับสโมสรอย่างมืออาชีพ ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีแผนปรับปรุงระบบไฟส่องสว่างของสนามกีฬาหมอนไม้ รังเหย้าของทีม เพื่อให้สามารถจัดการแข่งขันในช่วงเวลา 18 นาฬิกาได้ตามมาตรฐานลีกอาชีพ แม้ธุรกิจส่งออกทุเรียนจะเป็นรายได้หลักของเขา แต่เมื่อถึงฤดูการแข่งขันเฮียหลงยอมรับว่าใจอยู่ที่ฟุตบอลแบบเต็มร้อย และเมื่อถามถึงเคล็ดลับที่ทำให้ทีมเติบโตอย่างรวดเร็ว เฮียหลงตอบอย่างเรียบง่ายว่าอุตรดิตถ์ เอฟซี มีเป้าหมายที่ชัดเจน และเขาเองก็เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดทำให้ทุกคนในทีมเห็นภาพเดียวกัน และเดินไปด้วยกันได้ดี สำหรับอุตรดิตถ์ เอฟซี ยุคใหม่ ภายใต้การนำของเฮียหลง พานิชอินรงค์คือทีมที่น่าจับตามองที่สุดในไทยลีก 3 โซนภาคเหนือ จากชายที่ไม่ได้มีดีแค่ทุเรียน แต่มีหัวใจที่หลงไหลฟุตบอลอย่างแท้จริง พร้อมจะพาดาบหักพิฆาต เขียนตำนานบทใหม่บนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย